ชเวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับ The New BMW 220 Gran Coupe M Sport Pro 2,199,000 บาท เป็นรหัสตัวถังใหม่ F74 นั่นเองนะ ซึ่ง gen เดิมเนี่ยคือ F44 นะอันนี้ก็คือรุ่นใหม่ที่ปรับเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย design language ภายนอกภายใน แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่ารุ่นเนี้ยน่าสนใจเลยคือ ครั้งเนี้ยBMก็จัดเต็มจริง เรื่องออปชันเรื่องอุปกรณ์เนี่ยให้มาครบๆเลยนะแม้ว่า sizing อาจจะไม่ได้แตกต่างจากตัว 220i เดิมเท่าไหร่นักนะ ผมว่าเนี่ยถ้าเทียบเคียงกันเนี่ยก็ไม่ต่างเลย ความยาวความกว้างต่างกันแบบ 2 เซนอะไรประมาณนั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่มันต่างชัดเจนอ่ะคือเรื่องของออปชันก็ความแพรวๆของ BM ครั้งนี้ผมถือว่าเยอะแล้วนะถ้าเทียบกันกับแบรนด์ BM เนาะแต่ถ้าเกิดคุณไปเทียบกันกับพวก Mercedes-Benz เนี่ยก็ยังเป็นรองอยู่ในเรื่องของแสงสีเสียงความว้าวความแบบฟุ้งฟิ้งอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่เดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไป POV กลางคืนไปดูซิว่าไฟหน้า BMW LED เนี่ยนะการทำงานต่างๆ แม่นไหมสว่างเพียงพอไหมแล้วก็ไฟหน้าเขาขับตอนกลางคืนแล้วเป็นยังไงบรรยากาศตอนกลางคืนเป็นยังไงแล้วผมเจอข้อสังเกตแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทรถแล้วก็พาไปทัวร์นะครับ ผมขออธิบายเรื่องของการแม้ว่าจะเป็น BM แต่ผมบอกตรงว่าคันเนี้ยเวลาล็อกรถหรือปลดล็อกเนี่ยมีลูกเล่นด้วยนะครับอ่ะอย่างในเรื่องของรถเนี่ยเวลาคุณปลดล็อก นะครับตัว LED Light Guiding ตัว Daytime Running Light เนี่ยเขาก็จะมีการกระพริบเล่นระดับด้วย แล้วก็คันนี้มี Iconic Glow นะครับคือกระจังหน้าเนี่ยมีการเรืองแสงแล้วด้วย เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยซีรีส์2มาแล้วซีรีส์5มาแล้วซีรีส์7มาแล้ว เหลือแค่ซีรีส์3ที่กระจังหน้าเรืองแสงยังไม่ได้ติดตั้งให้จากโรงงาน เดี๋ยวรอดูผมว่าซีรีส์3น่าจะใกล้แล้วแหละนะครับส่วนไฟท้ายก็เป็น LED นะครับเป็นหัวลูกศร 2 ชั้นนะครับซ้อนกันซึ่งแอนิเมชันของการล็อกรถหรือปลดล็อกเนี่ยก็มีแพรวๆเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับเวลาเปิดนะฮะไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีการกระพริบที่ไม่ได้เหมือน LED ทั่วไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านหลังฝั่งขวาด้วยนะซึ่งก็แนะนำนิดนึงเวลาขับนะฮะเช็คนิดนึงว่าตอนเนี้ยเปิดค้างไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้มีหมอกลงหนาจัดก็ไม่ควรเปิดนะเพราะมันแยงตาคันข้างหลังพอสมควรเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนไปส่วนภายในเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้มี ambient light นะฮะแผงประตูรวมไปถึงตรงกลางตรงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ด้วย จอเป็น curved screen นะครับตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นขนาด 10.8 นิ้วนะครับตรงคนขับเนี่ย 10.25 ก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ก็เป็นตัว curved screen อยู่ใน panel เดียวกัน นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้คุณดูนะว่าเวลารถเขาเนี่ยสตาร์ทเข้ามาเนี่ยไฟหน้าก็จะมีการเช็คมีแอนิเมชันอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเหยียบเบรก ปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะ 3 2 1 เนี่ยก็จะมีการเช็คแบบนี้ นะครับนี่คือรถ Active เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็เรื่องของหน้าจอเขาเนี่ยก็จะมีการปรับตามโหมดด้วยนะครับซึ่งคันเนี้ยก็จะมี My Mode เหมือนเดิมแต่ My Mode เขาจะมีแค่3นะมี Personal Sport Efficient นะฮะซึ่ง Personal เนี่ยคุณก็จะปรับตัว Ambient Light ภายในเองได้นี่แบบนี้เลย ก็จะมีมาประมาณหนึ่งเหมือนกันอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะเนี่ยมีประมาณเนี้ย1 2 3 1 2 3 4 5 3 5 15มีประมาณ15สีนะครับนับสดๆแบบนี้เลยนะเวลาปรับก็จะเป็นแบบนี้นะ สีงาช้างนะฮะ สีทอง สีย้อมเย็นเฮ้ยสีแปลกๆอะชื่อ สีมะละกอนะครับอันนี้คือแปลตรงตัวเนาะ สีฟลามิงโก้นะครับเหมือนนกฟลามิงโก้เนาะ สีลาเวนเดอร์ สี turquoise นะประมาณนี้ สีมรกตนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยใน Personal Mode นะผมขอปรับเป็นโหมด สีย้อมเย็นแบบนี้นะครับซึ่งมันจะได้ความแตกต่างเนี่ยความสว่างก็ปรับได้อยากได้สว่างเยอะสว่างน้อยแล้วแต่ความชอบนะครับหรือจะปิดเลยก็ได้นะทีนี้ถ้าเรากด My Mode แล้วเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับนอกจากสีตรงนี้คู่สีจะเปลี่ยนแล้วหน้าจอคนขับนะครับมาตรวัดเนี่ยก็เปลี่ยนนะการแสดงผลด้วย แบบนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นสีแบบ tricolor เห็นปะน้ำเงินย้อมมาแดงซึ่งสวยมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว efficient เนี่ยก็คือเน้นความประหยัดที่สุดพอเปิดแต่ตรงเนี้ยนะเรื่องแอร์ก็จะเบาลงด้วย3 2 1แอร์เบาลงด้วยแล้วก็มีการกระพริบวาบนี่งานลูกเล่นเขาเริ่มแพรวๆนะ ทีนี้เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยเราจะขับเป็น personal แล้วเดี๋ยวเราจะขับเป็นโหมดสปอร์ตด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกคันเนี่ย ออปชันให้จัดเต็มจริงลูกเล่นเยอะได้ล้อ 19 นิ้วคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับได้ wing หลังเหมือน M340i เลยนะเท่านั้นยังไม่พอกระจังหน้า Iconic Grille และสิ่งที่ซีรีส์2นะครับ 220i อะไรเงี้ยไม่เคยได้คือรุ่นนี้ได้ช่วงล่าง Adaptive เป็น M Adaptive Suspension เพราะฉะนั้น Personal Mode ก็จะมีความ soft ขึ้นมาหน่อยหนึ่งพอเป็นสปอร์ตก็จะมีความแข็งมีความตึงตังขับสนุกขึ้นมาหน่อยหนึ่งเหมือนพวกรถรุ่นพี่ๆเขาเลยซีรีส์2ได้แล้วด้วยนะแต่ครั้งนี้นะครับไม่มี i เลยนะเป็น 220 Gran Coupe เฉยๆเปิดนะฮะระบบไฟฉุกเฉินแล้วก็จะพาไปทัวร์ข้างนอกกันนี่ดูนะ เปิดก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นกันว่าเขากระพริบเป็นแบบไหน ลืมบอก แผงประตูนะครับลำโพง Harman Kardon เนี่ยก็มีการเรืองแสงตามอักษรแบบนี้ด้วยแผงประตูก็จะมี Ambient Light นะครับเวลาเปิดประตูเนี่ย จะมีโลโก้ M แบบนี้เลย นะครับโลโก้ M ขึ้นมา ชัดๆ Ambient Light แผงประตูด้านหลังก็มีนะนี่ มีนะครับยิงออกมาตรงนี้เลย นะทีนี้เราไปดูแอนิเมชันนะครับเรื่องของระบบไฟต่างๆกันดีกว่านี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง นะครับนี่คือด้านหน้าของตัวรถเห็นปะการกระพริบเขาเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือน LED ปกติทั่วไปมันจะมีแบบ step เขาอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้นี่คือด้านหน้าตรง กระจังหน้ามี Iconic Grille ด้วยนะครับเหมือนพวกรุ่นพี่ๆเลยเท่อยู่นะเนี่ย ขับตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างเด่นเลยกระจังหน้าเรืองแสงไม่ต้องไปติดตั้งเองนะครับนี่การกระพริบเขา สเต็ปแบบนี้นะครับนี่คือด้านข้างตัวรถ คันก็ไม่ได้ใหญ่หรอกนะฮะอย่าง 220 เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเดิมอะ F44 เนี่ย ก็ Dimension ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นเบาะโดยสารตอนหลังแน่นอนนั่งไม่ค่อยสบายอยู่แล้วเรารีวิวนั่งหลังให้แล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับนี่คือสเต็ปของ ไฟท้าย เป็นหัวลูกศรแบบนี้แล้วก็การกระพริบของไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบนี้เลย นะครับนี่นะลูกเล่นเยอะด้านหลังตรงก็จะประมาณนี้ นี่เป็นหัวลูกศรแบบนี้เลยนะสำหรับตัว 220 เปิดประตูมาเนี่ย ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้คือคันก็ไม่ได้ใหญ่เลยหรอกผมว่าเนี่ยน่าจะเหมาะกับแบบสาวๆหรือว่าคนที่อยากได้รถยุโรปหรือ BMW นะครับในรุ่นที่แบบจับต้องได้ง่ายอ่ะ2199 ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง 97%สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ PT เปิดรับทุกความสดใหม่
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปเจอกันในมุมขับ POV กันเลยครับผม โอเค เปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนะครับ ก่อนเราจะไปขับกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรา reset อัตราบริโภคน้ำมันนิดนึงนะครับ ว่าการขับตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าคันนี้เอาจริงเนี่ยก็ลองขับตอนกลางวันมาแล้ว มันก็จะได้ประมาณแบบ 9 โลลิตร 11 12 ไม่เกินนี้นะ เพราะว่าด้วยเครื่องยนต์เขานะแล้วก็การขับขี่ที่มันก็ค่อนข้างสนุกสนานเลยนะครับ reset เรียบร้อยปั๊บไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหลังจากที่ขับกลางคืนเสร็จนะ ซึ่งตามคอนเซปต์เดิมอ่ะขับกลางคืนเราก็จะชิลๆนะครับในโหมด Personal แล้วเดี๋ยวไปโหมดสปอร์ตบ้างเล็กน้อยนะครับอ่ะก่อนออกจากจุดตรงนี้นะครับคาด belt กันหน่อย เพื่อความปลอดภัยนะครับ belt ก็เป็นสไตล์แบบนี้เนาะ โอเค ไป ต้องบอกงี้ผู้ชมว่าเจ้า BMW 220 Gran Coupe M Sport Pro เนี่ยนะครับก็ เรื่องขุมพลังเขาเนี่ยมาพร้อมเครื่องเบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo 204 แรงม้า 300 นิวตันเมตรนะ เกียร์เป็น 7 สปีดนะครับก็เป็น Dual Clutch นะ แล้วก็เรื่องช่วงล่างอย่างที่บอกไปว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่ซีรีส์ 2 คุณได้ตัวช่วงล่าง Adaptive อะนะฮะซึ่ง Adaptive เนี่ยหลายๆคนชื่นชอบกันมากนะโหมด Personal ก็จะได้ความนวลๆโหมด Sport ก็จะได้ความตึงตัง มันก็จะมี character ที่มันแตกต่างกันออกไป ก็แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับซึ่งก็แล้วแต่ความชอบนะครับเพราะว่าโหมดสปอร์ตหรือโหมด Personal เนี่ยพื้นฐาน BM นะรถมันเป็นรถที่ตึงตังอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผู้ชมเราขับออกมาเรื่อยๆนะความเร็วก็ใช้งานเหมือนเราออกจากห้างเนาะขนาดเป็นโหมด Personal ซึ่งช่วงล่างมันยังไม่ได้แบบแข็งเหมือนโหมดสปอร์ตมากนะ เนี่ยเจอไอ้ ตัวรอยต่อถนนหรือเจอตัวเนินหลังเต่าเนี่ยช่วงล่างมันยังแบบตึกตักตึกตักเลย คือ character รถของ BM เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับถ้าเกิดคุณชอบขับรถเนี่ยคุณจะชอบมากนะผนวกกับพวงมาลัยที่อวบอ้วนนะฮะใครที่ใช้ BM มาคุณจะรู้ว่าเฮ้ยตัวหนังเขาเนี่ยโอ้โหหุ้มฟองน้ำมาแบบนั้นหนาเลยเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับแล้วก็อัตราทดต่างๆก็ไม่ได้ตึงจนเกินไปนะผมว่ามันก็กำลังดีนะฮะประมาณนี้เลยนี่คุณดูพวงมาลัยเขาดิเต็มไม้เต็มมือเลยตอนนี้ยังอยู่ในโหมด Personal เนาะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไป นะครับอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังผู้ชมหลังจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยนะผมเจอปัญหาตอนขับตอนกลางคืนไม่รู้ว่าเวลาคุณซื้อไปแล้วคุณติดฟิล์มอะไรปกติมันจะเป็นหรือเปล่าแต่รถที่ทดสอบเนี่ยมันเป็นรถที่ไม่มีฟิล์มเพราะฉะนั้นไอ้ตัว Ambient Light ที่เขาดีไซน์ทะลุตรงแดชบอร์ดตรงนี้มาเนี่ย คุณเห็นไหม มันสะท้อนไปถึงกระจกของฝั่งกระจกมองข้างตรงนี้เลย เนี่ยไม่รู้ว่ากล้องเห็นขนาดไหนนะแต่ในสายตาของผมเนี่ยค่อนข้างรบกวนสายตาพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดติดฟิล์มเนี่ยมันน่าจะเบาลงนะครับเพราะอันเนี้ยกระจกมันช่างใสเหลือเกินนะครับแล้วตอนนี้ ขับออกมาผมปิดไฟในรถยนต์ทั้งหมดนะครับก็จะมีการเรืองแสงประมาณนี้เลยนี่คือรายละเอียดภายในตัวรถเวลาคุณขับตอนกลางคืนนะสำหรับตัว 220 Gran Coupe ก็อย่างที่เล่าไปอ่ะว่า BMW นะครับคันนี้ผมถือว่าถ้าเทียบกันในมาตรฐานของ BM ตอนกลางคืนเนี่ยผมรู้สึกว่าคันเนี้ยลูกเล่นแพรวๆเยอะขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ambient Light นะครับขอบข้างๆแดชบอร์ดตรงกลางจอตรงกลางเฮ้ยมันดูเตะตามากขึ้นนะแต่ถ้าเกิดคุณเทียบกันกับเบนซ์น่ะเบนซ์ในยุคนี้ต้องยอมรับจริงว่าโอ้โหเขา ตามช่องแอร์ยังมี Ambient Light เลยนะครับบางทีตรงพื้นก็มีตรงนู้นก็มีเยอะแยะจริงๆอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับเพราะผมรู้สึกว่าอย่าง BM เนี่ยก็มีมาให้แต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปเบนซ์บางคันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะแต่ถ้าเกิดคุณชอบความฟุ้งฟิ้งเนี่ยก็ไม่ผิดนะอันนี้แล้วแต่รสนิยมแล้วแต่ความชอบเลยไม่ถูกไม่ผิดนะครับอ่ะเนี่ยขับออกมาความเร็วประมาณ 60-70 ในโหมด Personal นะครับก็เร่งไปเนียนๆแบบเนี้ยใช้คันเร่งไม่ต้องเยอะนะครับเติมคันเร่งไปประมาณ 5% 10% ก็ไหลๆเรื่อยๆนะถ้าเปิดไฟ1ดวงอ่ะ อาจจะได้ความชัดเจนมากขึ้นในคลิปเนาะแล้วก็ไฟหน้าเขา BMW LED เนี่ยเดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับอ่ะเข้าโค้งตรงนี้ไป เนี่ยคุณดูนะการเข้าโค้งของ BM เขาเนี่ยดูน้ำหนักพวงมาลัยนะขวาไป เนี่ยดูความกระชับเขาดิ ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นป่ะ รถมันกระชับมากแล้วก็ในความเป็นซีรีส์2อ่ะนะคือคุณจะได้รถ BMW ที่ผมว่ามันตอบโจทย์คนที่แบบ first jobber หรือเป็นสาวๆที่แบบต้องขับไปทำงานในเมืองรถติดติดสีลมสาทรสุขุมวิทอะไรแบบนี้ที่มันค่อนข้างแออัดแต่มีมอไซค์เยอะแยะเยอะแยะแล้วก็หาที่จอดยากอันเนี้ยคล่องตัวนะคันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยก็ไม่ได้หนักมากมายนักนะครับผมว่าน้ำหนักพวงมาลัยมันปรับเปลี่ยนตามความเร็วอะผมว่าเนี้ยค่อนข้างดีเลยนะฮะทำให้เราสามารถขับขี่ได้มั่นใจมากขึ้นกับช่วงล่างที่ขับสนุกว่างั้นเถอะถ้าจะเน้นเอาสบายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สบายซะทีเดียวขนาดนั้นนะครับเวลาเจอเนี่ย เจอเนินเจอถนนที่มันไม่เรียบอ่ะมันจะค่อนข้างชัดเลยว่าตึงตังตึงตังเลยนะครับออกขวาไป นี่คือความเร็วประมาณ 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณดูดิเนี่ย ขับไปเรื่อยๆก็พอได้นะบนพื้นฐานความแบบความ firm ๆแน่นๆของช่วงล่างรถ BM แต่ข้อควรระวังของคันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นโหมด Personal แล้วเรายังขับไม่ได้เร็วจนเกินไปอ่ะแบบ 80-90 อะไรแบบเนี้ย น้ำหนักพวงมาลัยผมว่ามันก็ตึงใช้ได้นะแต่ไอการควบคุมตัวรถกับด้านหน้ารถผมรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงคือหน้ามันจะล็อกแรกล็อกแรกหน่อยนึงนะครับมันจะไม่ได้รู้สึกว่าหนักเหมือนขับซีรีส์5หรือซีรีส์3อะไรขนาดนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าหน้ามันเบาแม้กระทั่งถ้าเปิดโหมดสปอร์ตแล้วคุณขับเร็วนะผมรู้สึกว่ารถมันหน้าไวไปหน่อยนึงเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอาไปซิ่งไปซ่าโอ้โหขับ160 170อะไรขนาดนั้นขับใช้งานทั่วไปแบบนี้60 90 120ไม่เกินนี้ผมว่าไปได้ ดูนะ ขึ้นเนินขึ้นไปปั๊บเนี่ยช่วงล่างมันจะแบบ ไปเป็นแผ่นเลยตึงตึงตึงตังเลยคือขับสนุกคนชอบขับรถนะผมบอกเลยนะรถ BM นะคุณชอบแน่นอน การควบคุมต่างๆไปได้เลยนะครับเนี่ยความเร็ว100เห็นป่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ขับเร็วเลยมากอะความเร็ว100เนี่ยดูดิเนี่ยลงก็ตึงตังตึงตังเหมือนกัน นะครับอ่ะเร่งขึ้นไปตรงนี้ เนี่ยขึ้นมาจะ120เนี่ยนะครับผมไปทางซ้ายนะผมเตรียมจะออกซ้ายนิดนึงปิดไฟภายในห้องโดยสารเพราะเราจะไปดูไฟหน้ากัน เนี่ยบรรยากาศแต่ต้องบอกก่อนว่าทำไมมันสว่างเพราะรถมันไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเนี่ยเข้าโค้งความเร็วประมาณ80เห็นป่ะ ถ้าออกซ้ายไปนะไปดูการทำงานของระบบไฟหน้ากันนิดนึงนะครับนี่ไป ป๊าบเข้าไป คือมันกระชับมากอะ่ะผมรู้สึกว่ารถมันค่อนข้าง ตอบโจทย์ตอบสนองการควบคุมพวงมาลัยได้ค่อนข้างดีเลยเนี่ยซ้ายไปฟ้าบเข้าไป นี่ โอเค โอ้ไฟกระพริบอ่ะเราเปิดไฟสูงอัตโนมัติไว้แล้วด้วยนะเดี๋ยวเรากลับรถหนึ่งรอบนะครับไป นี่ คุณดูไฟหน้า สว่างอยู่คือไฟ BM เนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาเวลาเอามารีวิวนะจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กซีรีส์3ซีรีส์5นะไฟ BM ค่อนข้างเข้มข้นเนี่ยคุณดูไฟหน้าเราดิ นะครับเนี่ยดูนะซ้ายไป นี่เปิดไฟสูงนะผมเปิดเองนะ3 2 1โอ้โหดูสว่างถึงป้ายเลย3 2 1เนี่ยคุณดูความสว่างก็ดิปิด อ่ะกลับรถไป คุณดูเข้าไปดิเนี่ยดูไฟหน้า ถึงหญ้าเลยเห็นป่ะ คือมันกระชับแล้วมันก็ขับสนุกแล้วมันก็รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเราอ่ะคือมันไม่ได้มีระยะวิววิวหรืออะไรเลยนะครับแม้ว่าพวงมาลัยมันจะไม่ได้หนักนะ BMW คันนี้ไม่ได้เป็นรถที่พวงมาลัยหนักนะเป็นรถที่พวงมาลัยเนี่ยนะครับมีความเบาประมาณนึงแต่คมนะนี่ไป ไป เห็นปะ คือมันขับคล่องตัว นะยังอยู่ในโหมด Personal นะ นี่เดี๋ยวรอให้มอไซค์เข้าไปก่อนนะครับ ไป 3 2 1อย่าเร่งเต็มร้อยเนี่ย ก็จะมาประมาณนี้ 100เปลี่ยนไปทางขวา3 2 1นี่เข้าโค้งไปเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ100นิดๆนะไปเนี่ยคุณดูการต่อพวงมาลัยเขาดิ เนียน เนียนและมั่นใจเลยเห็นป่ะ ไม่ต้องแก้พวงมาลัยไม่ต้องแบบยึกยักยึกยักไม่ต้องแก้ในโค้งไม่ต้องอะไรเลยไปเนียนๆเลยแล้วก็น้ำหนักต่างๆผมรู้สึกว่ามันก็ตอบสนองได้ดีนะครับก็เอาง่ายๆอ่ะนะฮะถ้าเกิดคุณชอบขับรถอ่ะคุณน่าจะชอบแต่ถ้าเกิดคุณกะว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วนั่งโดยสารด้วยนะครับก็ต้องมองดูว่า ครอบครัวคุณคนเยอะขนาดไหนสรีระแต่ละคนใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าคันเนี้ยพูดตรงๆว่าเบาะโดยสารตอนหลังนั่งไม่สบายเลย นะครับแม้ว่าผมจะไม่ได้สูงมากนะแต่หูเนี่ยขาก็ติดหัวก็ติดนะแล้วก็ช่วงล่างก็จะมีความเด้งๆนะครับแม้ว่าจะเป็นโหมด personal เนาะอย่าพูดถึงโหมดสปอร์ตเลยนะครับพอเป็นสปอร์ตนี่คือแบบโอ้โหหัวสั่นหัวคลอนนะครับอ่ะเหยียบเร่งเต็มร้อยไปเร่งไปในโหมด personal นี่ไปแบบนี้เลย เนี่ย มันมีความเด้งๆเนี่ยพอความเร็วเกินสัก13เนี่ยเริ่มล่อนๆเปลี่ยนเลนไปทางขวานะครับความเร็วสูง3 2 1เนี่ยเห็นนะ คือหน้ามันจะไวๆนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาขับเนี่ยก็อาจจะต้องมีสติแล้วก็ควบคุมตัวรถ อย่างดีหน่อยนึงนะครับแต่เอาเป็นว่าบนพื้นฐานการใช้งานทั่วไปเนี่ยจนถึงความเร็วประมาณ103โอ้โหอย่างนิ่งเลย ตามสไตล์รถยุโรปนะครับคือ BM ไม่ทำให้เสียชื่อแล้วในเรื่องของ dynamic การขับเนี่ย ดึงดังดึงดังดึงดังแบบนี้เลยนะ เนี่ยก็จะมีความกระแทกกระทันนิดนึงนะครับความเร็วประมาณ100นิดๆแบบเนี้ยนะครับผมลองเปลี่ยนเลนแบบเบาๆดูทีนึงนะซ้าย3 2 1เนี่ยไปได้เห็นป่ะชิวๆแบบนี้ไปได้นะแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนหักหนักๆความเร็วประมาณ100นะขวา3 2 1เห็นป่ะ มันจะหน้าไวๆนิดนึงแต่มันเอาอยู่มันคุมตัวรถได้เลยแหละนะฮะเนี่ย นี่คือ BM นะครับคือรถที่ขับสนุกคล่องตัวส่วนการเก็บเสียงเนี่ยบอกไว้แล้วตอนกลางวันนะครับว่าก็ไม่ได้เป็นรถที่เก็บเสียงดีเด่นอะไรนะถ้าเกิดขับความเร็วเกินสัก103อะไรเงี้ยจากกระจกบังลมเริ่มได้ยินแล้วส่วนจากพื้นเนี่ยนะสักประมาณ100ได้ยินแล้วแต่ถ้าเป็นเบาะโดยสารตอนหลังนะจากพื้นเนี่ยประมาณ90ก็เริ่มลั่นเข้ามาแล้ว นะครับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเพราะว่า1อ่ะ นะครับด้วยราคาด้วยนะในความเป็น BM 2199 2 sizing รถเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะแล้วก็เรื่องของการ balance ตัวรถเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหไม่ได้หนักแน่นเหมือนรุ่นพี่ซีรีส์5ซีรีส์7ซีรีส์3อะไรขนาดนั้นแต่ผมว่า มันได้รถในเกรดนะฮะที่เป็นแบบ BMW แล้วราคาใน entry อ่ะ2 ล้าน 1 2 ล้าน 2นะครับไม่รู้ว่ามีส่วนลดอย่างไรบ้างนะแต่เป็นว่าเนี่ย2ล้านต้นเนี่ยคุณได้รถ BM อ่ะ นะซื้อมาใช้ขับซื้อมาใช้นั่งตอนหน้าไม่ได้เน้นนั่งหลังเท่าไหร่ผมว่ามันไปได้แรงไหม เหยียบเร่งให้ดูไปซ้าย3 2 1เหยียบเร่งเต็มร้อยไปเนี่ย แรงไหมลองดู เนี่ยพอสัก 13 อ่ะ หน้ามันจะไวๆล่อนๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเหยียบคันเร่งเต็มเนี่ยก็อาจจะต้องควบคุมตัวรถให้ดีอารมณ์มันเหมือน คุณใช้รถสักคันหนึ่งอ่ะแล้วข้างประตูตามคู่มือนะครับอาจจะแนะนำว่าเติมลมยางสัก33 4ล้อแต่เราดันทะลึ่งไปเติมสัก45อะไรเงี้ยคือเหมือนลมยางมันแข็งๆมันเลยทำให้หน้ามันแบบล่อนๆไวๆหน่อยนึงอะไรประมาณนั้น นะครับก็ไม่ได้ผิดนะฮะมันก็จะมันประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองกลับรถแล้วเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตหน่อยนะครับว่า feel มันจะต่างขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้เรื่องระบบ safety ให้ดูกันนี่ ไปนะ นี่ไป เนี่ยการเบรก balance ตัวรถต่างๆผมว่าก็ทำได้ดีนะ ทำได้ดีเลย นะครับคือมันก็เป็นรถที่คล่องตัว เดี๋ยวเรารอไฟนิดหนึ่งป้าย นี่กลับรถนะ3 2 1ไป เหยียบเร่งเต็มร้อย นี่ดู นี่โหมด personal อยู่นะ ดู100กว่าเปลี่ยนทางซ้าย3 2 1ปั๊บถ้าชิวๆแบบนี้ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดหักหนักคุณผู้ชมไปขวา3 2 1ปั๊บ มันจะไวๆแต่มันกระชับนะทีนี้ ปรับมาเป็นโหมด สปอร์ตคุณจะดูนะ เด้งเยอะขึ้นประมาณ 20% เลยปั๊บ ความดีงาม BM อ่ะผมชอบมาทุกรุ่นอ่ะคือ พวกช่วงล่าง Adaptive เขาอ่ะ นะครับเวลาปรับเปลี่ยนโหมดนะฮะ ช่วงล่างมันจะปรับเปลี่ยนเร็วมากนะฮะคือในช่วงประมาณแบบ 2-3 วิอ่ะมันจะแบบตึกตักเลยอ่ะมันเปลี่ยนไวมากนะฮะในการทำงานของช่วงล่างเขาอ่ะ นะครับแล้วก็โหมดนี้พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บคันเร่งตึงขึ้นพวงมาลัยหนืดขึ้นนะครับไปเล็มทางซ้ายหน่อยเหยียบคันเร่งไป นี่คุณดูตาเร่ง ไปขวา3 2 1คือก็เร่งได้กระชับแล้วก็ทันใจมากขึ้นนะครับอันนี้ผมลองความเร็วสูงให้ดูหนึ่งทีนะ ถนนโล่งนะดูนี่ไปนี่17ก็ไปมาได้ชิวๆเห็นป่ะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับแต่แค่บอกอะว่าถ้าเกิดมันเกิน13 14ขึ้นไปอะมันก็เริ่มรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้แน่นไม่ได้กระชับนะครับมันจะแบบหน้าไวๆหน่อยนึงไปเลยทางซ้าย3 2 1เนี่ย ชิวๆเลย นะโหมดสปอร์ตไปเลยทางขวา3 2 1ฟับ การทำงานช่วงล่างกระชับขึ้นซับแรงสั่นสะเทือนได้ตึงมากขึ้น นะครับทีนี้ระบบช่วยเหลือการขับขี่คันนี้ให้มาเยอะนะผมเปลี่ยนเป็นโหมด Personal หน่อย ลองให้ดูแลระบบช่วยเหลือการขับขี่ Airbag รอบคันมีมาให้ Adaptive Cruise Control Stop and Go Lane Keeping นะ Lane Centering ให้มาทั้งหมดกล้องก็ชัดใช้ได้นะเวลาขับเปิดดูได้ไหม เปิดดูไม่ได้นะครับแล้วก็ Blind Spot นี่เดี๋ยวดูที่กระบะขวาแซงมา ไปนี่ Blind Spot เปิดไฟเลี้ยวขวา3 2 1 นะ กระพริบด้วยนะครับซึ่ง ทำงานได้ดีแล้วก็แจ้งเตือนดีด้วยพวงมาลัยสั่นด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราเร่งไปลองเรื่องระบบ Adaptive Cruise หน่อยหลักการใช้งานง่ายๆเนี่ยโหมดตรงด้านล่างฝั่งซ้ายพวงมาลัยเนี่ย คือคุณเลือกเอาว่าคุณจะใช้ตัว Speed Limit Adaptive Cruise หรือ Full Assist ก็คือนะควบคุมพวงมาลัยควบคุมระยะห่างจากคันข้างหน้าเนี่ยเราตามพี่กระบะคันข้างหน้าและโดยที่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ผมไม่ได้นะฮะควบคุมพวงมาลัยเองเดี๋ยวผมจะปล่อยมือจากพวงมาลัย นี่ไปดู blind spot ก็แจ้งเตือน นี่เป็นไง นะ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ speed limit เราตบก้านขึ้นได้110 120เซตแบบนี้เลยระยะห่างของเราจากคันข้างหน้าเซตจากหน้าจอเอา นะครับนี่ full speed ไป ขวาหน่อย นี่ เขาก็เร่งให้แล้วเห็นป่ะ คือพอไม่มีรถคันข้างหน้าเนี่ยผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเองนะเขาก็จะเร่งให้ไปเรื่อยๆเนียนๆไปตามสไตล์ นะครับเนี่ยเร่งไป ล็อก speed limit ตามที่เรากดผมกดตอน96ก็ล็อก96นะครับน่ะดูตรงนี้นะ ดูนะว่าเขาจะเลี้ยวตามโค้งให้เนียนขนาดไหนไปนี่ เห็นป่ะ เขาเลี้ยงตามโค้งให้นี่ดูโค้งก็หน้านะเนี่ย ไปตามถนนเลยแต่ปล่อยมือนานๆเห็นป่ะพวงมาลัยแจ้งเตือนด้วยว่าเฮ้ย จับนะอย่าปล่อยมือนานนี่ ประมาณนี้นะครับผมล็อกความเร็วไว้ที่100นะเขาเลยเร่งไปที่100เนี่ยแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวปล่อยมือนานๆเดี๋ยวเขาด่า สักเตือนสัก2รอบเนี่ยจากการกระพริบสีเหลืองจะกลายเป็นสีแดงแล้ว นะครับขึ้นบัฟตรงนี้ลง ฟับเห็นป่ะอ่ะถ้าผมเปลี่ยนเลนไปทางซ้าย ตาม city คันข้างหน้า อ่ะเขาจับแหละ เนี่ยคือadaptive cruise ผมก็ยังไม่ได้ยกเลิกนะผมแค่เปลี่ยนเลนมาให้เขาจับ city คันข้างหน้าแทน เนี่ย ไปแบบนี้เลย นะครับออกซ้ายไป นี่พอหมด city ไปเขาก็จะเร่งไปแล้วไปหาวัตถุข้างหน้าแทน นี่ตาม10ล้อไป นะ คือเปิดระบบนี้ไว้อะเขาก็เร่งเนียนๆโดยที่แบบเนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลยนะเห็นนะมาประมาณนี้เลย เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เร่งไปตามกระบะให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเร่งให้ นะไปเห็นนะ ผมไม่ได้เหยียบเลย เนียนใช้ได้แต่ไอ้เรื่องของ lane keeping เนี่ยผมรู้สึกว่าคันนี้อาจจะยังจับเลนถนนได้ไม่ได้แม่นอะไรเท่าไหร่ต้องมีเส้นถนนที่ชัดต้องมีความเร็วที่ได้แล้วก็มีระยะที่มันกำลังพอเหมาะเนี่ยดูเขาเลี้ยงให้นะ ซิกแซกตามโค้งได้ไหมไปได้เห็นปะ เนี่ยประมาณเนี้ย ว่าได้เลย ก็ถือว่าถ้าเกิดคุณชื่นชอบนะครับในการขับอะไรประมาณเนี้ยผมว่าได้ นะ ไปแบบนี้เลย เนี่ยประมาณนี้ มันก็เร่งเนียนๆและระยะห่างจากคันข้างหน้าถ้าเราเซตใกล้สุดเนี่ยเอ้ยผมว่ามันก็ระยะได้อยู่นะ ระบบพวกนี้ ยกเลิกด้วยการเลียเบรกเบาๆหนึ่งทีปั๊บ แค่นี้เลยไม่ต้องเหยียบเบรกจนหน้าทิ่มอะไรนะครับพอระบบมันเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ยมันก็ยกเลิกแหละ นะครับไป นี่ เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับก็สรุปโดยรวมสำหรับการขับขี่นะครับตัว BMW 220 Gran Coupe M Sport Pro นะ 2,199,000 บาทผมว่าเรื่องกลางคืนเนี่ยลูกเล่นใช้ได้นะครับ ambient light ดีขึ้นเยอะแล้วก็แพรวๆขึ้นนะผมชอบกระจังหน้า Iconic Glow ที่ได้อะ คือกระจังหน้า Iconic Glow เนี่ยผมว่าเท่มากตอนกลางคืนมันจะชัดมากเลย นะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย มันคือรถที่เหมือนแบบซีรีส์5ซีรีส์7อะไรแบบนั้น นะครับแล้วก็เรื่องของลูกเล่นไฟหน้าไฟท้ายเวลาล็อกรถปลดล็อกไฟเลี้ยวต่างๆก็ดูมี step ที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็บรรยากาศการขับตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ดูดีนะเห็นไหมได้ประมาณนี้เลยแล้วก็ท้ายสุดอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยขับมาเรื่อยๆก็เนี่ยผมก็ขับอยู่เนี่ย80 90 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรภาพรวมค่อนข้างน่าประทับใจแต่ก็เป็นรถที่ขับใช้งานทั่วไปอ่ะความเร็วตามกฎหมายกำหนดอ่ะขับสนุกมากอาจจะล้นได้หน่อยสัก104 105ได้หน่อยนะแต่ถ้าเกิดคุณขับเร็วมากๆจริงๆนะครับคันนี้หน้ามันจะไวๆแล้วก็พวงมาลัยอาจจะแบบวิวๆนิดนึงนะบางจังหวะก็ลองดูนะครับลองติดตามกันดูผมว่าน่าสนใจแล้วเดี๋ยวนะถ้าเกิดมีโอกาสเราเอา BMW คันอื่นๆนะมาลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือทั้งหมดของคันนี้นะถ้าชื่นชอบคลิปรีวิวการขับขี่ตอนกลางคืนแบบนี้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดใครดูแบบนี้แล้วเวียนหัวนะขออภัยจริงๆมุม POV ผมติดกล้องที่หัวไงคือมันก็จะต้องมีการหันนะฮะซึ่ง เมาไม่เมาเวียนหัวไม่เวียนหัวไงนะครับอันนี้คือผมพยายามจะหันหัวให้น้อยลงที่สุดแล้ว นะแต่ถ้าเกิดเราพยายามแบบตึงคอแบบเนี้ยเราไม่หันหัวดูซ้ายดูกระจกเนี่ยมันก็จะอันตรายด้วยนะเพราะว่าเราก็จะขับรถโดยที่แบบไม่ได้สังเกตคนรอบข้างนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ